นี่ฉันโทรมาหรือว่าแกโทรไป จำได้ไหมจันนี่ นี่ฉันนะอังคารไง เอ้ย จะมาถามเรื่องบ้านริมทะเลนะ ไอ้ที่ว่าเธอจะขายให้ อีหลังไหนซะละเธอก็น่าจะรู้ หลังที่ผมเปิดประตูก็ลงทะเลไง อยากมีบ้านบ่รับลม เออ พอออกบ้านมึงก็จมน้ำตาย เท่าไหร่ไอ้19 ล้าน สบายสบาย ฮัลโหลหวัดดีจ้า นี่ฉันโทรมาหรือว่าแกโทรไป จำได้ไหมจันนี่ นี่ฉันนะอังคารไง <laughs> เอ้ย จะมาถามเรื่องบ้านริมทะเลนะ ไอ้ที่ว่าเธอจะขายให้ อีหลังไหนชะล่าเธอก็น่าจะรู้ หลังที่ผมเปิดประตูก็ลงทะเลไง อยากมีบ้านไว้รับลม เออ พอออกบ้านมึงก็จมน้ำตาย เท่าไหร่ไอ้19 ล้าน สบายสบาย ฮัลโหลหวัดดีจ้า ดิฉันโทรมาหรือว่าแกโทรไป จำได้ไหมจันนี่ ดิฉันนะอังคารไง จบแล้ว